สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางมาหาคุณพ่อหยึง ประจำงวดวันที่สิบหกธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณพ่อหยึงก็ฝันดีค่ะท่านผู้ชม ฝันเห็นผีแปดศอก ผีคนโบราณ มาหาคุณพ่อหยึงค่ะท่านผู้ชม มาขึ้นบันไดเฮือนได้ยินเสียงดัง ตึกตึกตึกขึ้นบันไดมาเลยค่ะท่านผู้ชม มาฮ้องบอกเลขคุณพ่อหยึงสองโตค่ะท่านผู้ชมสองโตเด็ดเด็ดๆจะเป็นเลขดีหรือเด็ดตัวใดกับไปฟังกับคุณพ่อหยึงพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับคุณพ่อหยึงพร้อมๆกันเลยค่ะ
คุณพ่อหยังกราบสวัสดีครับครับผมสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
ครับ
สวัสดีครับ
ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงเนาะครับพ่อเทืองมาติดตามความเคลื่อนไหว กับผีต่าง
พอเที่ยงก็บ่ได้มาโดนล่ะครับผมท่านผู้ชมเนาะก็เพิ่งได้มาอีกโอกาสนี้พอดีเดินทาง มาทางนี้ก็เลย แวะมาหาคุณพ่อหยึง
ๆครับ
โอ้ผีให้ผีหน้าบอกพ่อ
ครับผีหน้าครับผีหน้า
โอ้ตัวดำตัวใหญ่คือคุณเคยบอก
ใหญ่สูง
โอ
อ่ะโคตรว่าแปดศอกคนเด้อพวกเราผีตัวนี้
้ โอ้เป็นแสดงว่าเป็นคนโบราณเนาะผีคนโบราณเนาะ
ครับคนโบราณนะ
อ่าตัวมีครบเหรอตัวนี้
แปดศอก
ผีโบราณก็มี
<laughs> แม่น
ห้อยแปดศอกกับคนโบราณ
โอ้
แม่นคน
นี้นั่นแหล้ว
ครับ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 
โบราณมีดีได้แต่ดี
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษขออภัย เอฟ ซี เด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเสนอจักหน่อยเด้อแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวอ่ะครับ
เนาะคุณพ่อเนาะ
ครับผม
แม่น
คันแปดศอกนี่ถือว่าเป็นผีเป็นคนโบราณคน
ผีโบราณนะ
คน
โบราณมามา
แม่นคน
โบราณคนโบราณ
หา
โบราณ
อืม
อืมมาแต่หา
เพิ่นว่าจังไดเนี่ยตาหญิงเอาเว้าสู่ฟังแหน่
เพิ่นเพิ่นมาแต่หน้าหมดแล้วมาแต่ย่างมาแต่ทางหน้า
ครับ
ขึ้นมาทางเฮือนจึงจึงขึ้นมาหัวผีก็ขึ้นเฮือนได้เนาะว่าบัดนี้ว่า
โอ้เสียงดังตึงตึงตึงได้ยินเลยแม่นบ่
ตึงตึงขึ้นมาเลยนะ ในความผันน่ะนะ
ครับ
อ้าวผีก็ขึ้นเฮือนได้เนาะว่าเฮ็ดจังได๋เนาะนี่ว่า ขึ้นมาแบบใดเนาะนี่ว่า
บ่ตกใจบ่นี่
ก็ตกใจอยู่ว่า คนหรือแม่นผีวะในความผันเนาะ
ครับ
ผีก็คักตัวนี่ว่าขึ้นมาแนวนี่ว่ามันบ่เห็นนะแนวหาบ่เห็น
ครับ
ว่าผีใหญ่คักๆแล้วว่าโอ้ยยาวสูงบาลาดเลย
อืม
เห็นพอมั่วๆนะล่างๆ
ถ้าเห็นมั่วๆเลยเห็นใหญ่สูงอลาดเลยแม่นบ่
<laughs> แม่น
โอ
ครับ
้
เพิ่นก็ว่า บ่เฮ็ดหยังดอกสิมาบอกของดีเพิ่นว่า
เห็นว่าให้โชคให้ลาภ
มาให้โชคให้ลาภเพิ่นว่า
ครับ
อืม
เพิ่นว่า เลขหนึ่งสองเด้อเพิ่นว่างวดนี้เพิ่น
หนึ่งสอง
แม่น
สิบสอง
สิบสอง สิบเอ็ด สิบสองนี่ล่ะเพิ่นว่า
เว้าใส่หูชัดเจนเลยบ่ครับ
ชัดเจนเลยเพราะว่ายังหูฟังนะ
ครับ
อืม
โอ้ครับครับครับ
<laughs> ยังหูฟังคักๆนะ
ครับ ได้ยินว่าเป็นหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
อืม
ครับ
เอาเที่ยวนี้เพิ่นคือขึ้นเรือนได้ค่ะ
การนั้นที่แปลกๆว่าก็ขึ้นเนี่ย
อืมเพิ่นเป็นผีคนโบราณ
ผีนะ
ผี
เนาะ
ผีโบราณอาจสิรักสมรักษาอยู่แถวนี้ก็ได้
โบราณ อืม ผีเพิ่นมาเผา
แปดศอกว่านี่
ครับ
เพิ่นอยู่ในไร่ในนาเนี่ยเพิ่นว่า
อืมครับครับโอ้
อืม คนใหญ่หลังใหญ่ว่าเห็นโพล่างๆนะโพมั่ว
เนาะ
ครับผม
ๆ โพมั่วนี่แหละเพิ่นขึ้นไป
โอ
โอ้สำ
้
แต่ขึ้นบ่ถึงเฮือนบ่
คัญเนาะพอเทืองเนาะ
แมน
ถึงเทิงๆดอก อยู่ในระยะบันไดนะ
ครับครับ
ครับผม
อ่ามันขึ้นไปถึงเฮือนบ่ได้ดอกเพิ่นมาค้างอยู่ในบันไดนะ
บ่โอ้ครับ
อืม
เพิ่นยางแห้งนะดึงดึงดึงขึ้นไปเลยนะ
ครับครับ สะเนือนเบิดเลย
แต่เนื้อนเหมือนเลย
อาครับครับเป็นตาย้านคัก
สะเดิดขึ้นว่ามันหยังเนาะว่าแต่แมวมันว่าแต่หยังแลนในเฮือน
ครับ
บ่แม่นหยังดอก มาหามาบอกเลขเพิ่นว่า ในในยินนะ
ครับ
เงียงหูฟังนะ
โอ้
อืมผีโบราณใหญ่
อืม
ร่างใหญ่อาหลานเลย
ตัวตัวเลขสิบสองที่บ่ครับ
ผีคนโบราณ
สิบสองสิบสองมัน
เพิ่นมาอันนี้เพิ่นมาบอก
แม่นมันมาบอกสิบสอง
อืม
อืม
ครับ
มาบอกแต่เลขบ่คะ
บอกเลข
บ่บอกแนวอื่นบ่
อืมครับ
บอกมันบอกเฮ็ดหยังดอกมันบอกเลขอย่างเดียวนะ มันบอกเลขงวดนี้แหละว่างวดวันที่สิบหกนี่แหละเพิ่นว่า
ครับผม
ครับ
มันวางสั่นนะ
อืม
อัน
อืม
พี่ปอบก็มาเลียหน้าเลียตาดูเท่าใดพอเที่ยงก็ดีโอ้ยสำคัญแนวคน
แม่นบ่
แม่น
โสดเนาะ <laughs> ครับ เอฟ ซี พี่ปอบมาเลียเมียมาเลียบลิ้นบอกเลขมันเป็นตัวใดก็พอหยังงวดที่ฝันวัง
เอาว่าสู่ฟังแหน่
สองเออ
งวดก่อนนี่
อันผีปอบว่าผีปอบมาหานั่น
อืม
งวดก่อนนี่เป็นหมาใหญ่มากัดขา หมาดำใหญ่
แต่ว่า คลิปก่อนแต่ว่าเป็นของงวดนี้
แม่น
ครับ
งวดวันที่สิบหกธันวาคมนี่
แม่นแม่น
ครับครับผม
เอาเอาบอกให้ฟังแหน่
เพิ่นมากัดขานะที่แรกเพิ่นส่งหมาใหญ่มาก่อน
ครับ
บัดนี้โตเพิ่นก็มานำก้น
ครับ
เพิ่นว่าจะไปตีหมาข่อยเด้อเพิ่นว่าหมาข่อยได้ไปทั้งผีปอบตึ้เพิ่นมานำก้นนะ
ครับ
ครับ
มากัดขาเลือดว่าซั่น
อืม
อืม
หมาดำใหญ่นะมากัดขา
ครับ
อืม
บัดนี้โอ้ยอย่าไปเฮ็ดหมาข่อยเด้อเพิ่นว่าสิเดี๋ยวข่อยสินำไปข่อยไปบอกเลขเจ้าเพิ่นว่า
โอ
ข่อยจะให้ส่งให้ลาภเพิ่นว่า
้
เพิ่นก็นำมาอีหลีมาบอกเลขเลยทันทีเลย
ครับ
อืมมันต้องบอกเลขเลย เลขสามโตนะ
ตัวไหนล่ะพ่อหยัง
ครับผม
ห้าเจ็ดสามกับเก้าห้าเพิ่นว่า
ห้าเจ็ดสาม
อืม
กับเก้าห้า
แม่น
โอ้
งวดโตพี่ปอบนะ
ครับผม
ครับ
งวดงวดวันที่สิบหกคือกันนี่ล่ะ
แต่ว่าหันไปแต่แต่ต้นแต่
ครับ
แต่ต้นต้นดีกเลย
ต้นวีกพุ่น อื
พี่พี่ปอบเพิ่น
ม
อืม
เพิ่นว่าสิให้หกสิบล้านเพิ่นให้ซื้อถึงหกสิบล้านเพิ่นได้จังสิได้
อืม
โอ
หก
สิ
้
สิบล้าน
ได้โชค
เพิ่นว่าไปอันนี้ยัง
<laughs> เนาะครับ
เงินรัฐยังเพิ่นเอิ้นนะ
สลากพัดกองสลากพัด
เออสลากพัดเพิ่นให้หกสิบล้านนี่ถืองวดนี้เพิ่นว่า
ครับ
หกสิบล้านก็บ่หลายเท่าล่ะครับท่านผู้ชมหาใบหนึ่งเนาะ
แม่น แม่น
ห้วยสิบใบแหม
สิบใบพัน
สิบใบสิบใบ
หนึ่งพันกว่าบาท
สิบใบก็ห้าล้านโอ้สิบใบก็หกสิบล้าน
หกสิบ ครับผม
แม่น
ถ้าหาใบนี่สามสิบล้านเออพอเที่ยงก็จำผิดเนาะ
แม่น อืม
ก็บ่หลายดอกครับท่านผู้ชม
แม่น
อีหยังก็อีหยังก็เลขเลขสามตัวอีหยังก็บ่หยัง
ห้าเจ็ดสาม
ห้าเจ็ดสาม
กับเก้าห้า
กับเก้าห้า
เออเป็นเลขรางเลขหยังก็
อันนี้เป็นแต่
นำกันนี่ละ
ครับ
ครับ
อืม
ไปเอามาแล้วบ่ล่ะครับหกสิบล้านไปแล้วบ่เห็นแล้วบ่
อืม
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไปซื้อแล้วบ่หรือยัง
ซื้อไว้แล้ว
อืมครับครับ
แต่บ่ท่านเอาแสดงดอก
โอ้บ่ทันได้แสดงเนาะ เอาครับเดี๋ยวอัน อาจสิมีโค้งสุดท้ายอีกครั้งหนึ่ง
อืม
สิมาให้เบิ่งตัวเลข
อื
หกสิบล้านกับพ่อหยังเนาะพ่อเทืองเนาะครับ
มครับผมครับ
อืม
เป็นสองคลิปเนาะป้าแอมเนาะเ
แม่น
ครับผม
ป็นสองคลิปคลิปแรกฝันว่า
บ่มันแต่ต้นม่วง ต้นนะ
หมาผีปอบหมาปอบ
แม่น
มากัดขาย่านพ่อหญิงเอาเรื่องก็เลยว่า เดี๋ยวข่อยสินำไปฮอดบ้านเดี๋ยวสิไปบอกตัวดีเจ้าดอกว่าซั่นเพราะว่าเพิ่นย่านเพิ่นเพิ่นมีความผิดได้หมาเพิ่นมากัดขาพ่อหญิง
อืม แม่น
เลือดไหลซาๆเต็มแข้งเต็มขาว่าซั่นก็เลยนำมาฮอดบ้านมาบอกเลขอีหลี
กัด กัดกัด เลือดไหล อืม
ห้าเจ็ดสามกับเก้าห้าครับผมห้าเจ็ดสามกับเก้าห้าเนาะแต่ว่า
แม่น แม่น แม่น
อัน ผีคนแปลกสองมาบอกนี่จักมือแล้วพ่อหญิง
เมื่อคืนนี่
เมื่อคืนนี่เลยแม่นบ่โอ้
แม่น สิบสองสิบสองคนว่ะ
มากับสิบบอกสิบสอง
แม่น
สิบสองกับสองหนึ่งหนึ่งสองเด้อค่ะแต่ผู้ชมบ่แม่นมาบอกสิบสองเอาแต่สิบสองมาออกมาสองหนึ่งมันหงายหลังเลยเนาะ
แม่น
ครับ ก็ซื้อขึ้นซื้อลงนำแหน่จักหน่อยก็ได้เนาะ
อ
หรือสิเอาตรงๆก็ได้เนาะพ่อเทืองเนาะ
๋อ ครับผมเนี่ยแต่ท่านผู้ชมจะพิจารณาเอาเอง
ครับผม
แม่น
อ๋อของตัวเลขของพ่อหญิงนี่ก็น่าสนใจได้อครับท่านผู้ชม
อืม
เป็นคนแปดแปดศอกมาบอกผีปอบมาบอก
คนโบราณล่ะ <laughs> ผีโบราณนะเฮานะตะกี้มีเด้ มีตะกี้แต่เก่า
คันถามมักเลขสามตัวกับแปดหนึ่งสองจะเป็นหยังล่ะพ่อเทืองแปดสอง
แปดหนึ่งสองบอก
ครับ
คนแปดศอกเนาะ
ครับผมแม่น
เออ คนแปดศอกแปดหนึ่งสองเออบาแอนก็คิดออกเนาะ
แม่นแม่น
พอเที่ยงคิดบ่ออกเลยครับช่วงนี้เป็นจังไดบ่หัวตื้อตื้อ
ครับ
อืม
แปดหนึ่งสองบาแอนบาทามากสามตัว
อืม
ครับ
หรือว่าตัวเลขที่พี่ปอบบอกก็
อืม
ยังก็ห้าเจ็ดสาม
ห้าเจ็ดสามกับเก้าห้า
ครับ
กับเก้าห้าก็บ่หลายชุดหรอกครับท่านผู้ชมเป็นเลขสองชุดเนาะ
อืม อืม
ชุดสามตัวบนสองตัวล่างสามตัวบนสองตัวล่าง
อืม แม่น
อ่าครับผมไผมักตัวใดชุดใดก็ลองพิจารณาเอาเองเดี๋ยวแอดมินของเฮาเดี๋ยวสิเอาตัวเลขให้พี่น้องในเบิ่งแน่นอนเนาะครับผมเนาะ กับเพิ่นมาบอกแล้วเพิ่นก็หนีไปเลยบอกว่าใหญ่หนึ่ง
หนีไปเลย หายมิดไปเลย
อืมก็บ่เมื่อเลยแม่นบ่
เมื่อทันทีเลยมัน
อ๋อ
สะเดือดขึ้นหน้า
ครับผม
ตกใจนะสะเดือดมัน อืม
ครับ
ถือว่าฝันดีเนาะครับท่านผู้ชมเนาะยาก
ฝันดีฝันดี
หน่อยคนได้สิฝันเห็นคนแปดศอกผีเป็นคนแปดศอกนี่เนาะ
แม่น แม่น
ครับ
เป็น จักสิว่าจังไดล่ะคนเก่าคนโบราณสมัยแต่กี้ก็มีอีหลีครับท่านผู้ชมแต่ว่าทุกมื้อนี่ก็คือสิบ่เห็นดอกเอานะครับผมนะได้เบิ่งตัวเลขใกล้มีของเฮาได้เขียนใส่สมุดให้พี่น้องได้จดไว้นะครับผมเนาะแต่ว่าก่อนเฮาจะไปก็คือเก่าแล้วครับผมขอขอบคุณขอบคุณ
อืม บ่มีบ่มี อืม ครับ
คุณพ่อหญิงเนาะที่แบ่งปันตัวเลข
ค่ะขอบคุณ
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของคุณพ่อหยึงแคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อค่ะ คุณพ่อหยึงกับฝันเห็น ผีโบราณ ผีโบราณผีแปดศอก มาฮ้องบอกเลขหนึ่งสองหนึ่งสองก็ตีให้เป็นหนึ่ง สองแล้วก็แปดหนึ่งสองแปดศอก แปดศอกกับแปดหนึ่งสองค่ะท่านผู้ชมก็ตัดหน้าตัดหลังเลนเนาะค่ะ แล้วก็ฝันเห็นผีปอบ รอบแรกคุณพ่อยังฝันเห็นผีปอบ หมาน่ะมากัดขาเลือดไหล แล้วท่านนี่ผีปอบก็ว่าอย่าเอาเรื่องจะบอกเลข ก็บอกเป็นตัวเลขมาหาเจ็ดสามแล้วก็เก้าหาหาเจ็ดสามแล้วก็เก้าหาก็เอาไว้เป็นแนวทางเนาะคะเนาะแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่สิบหกธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวกศิราธรรมชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้โชคๆมันมานๆเฮงเฮงรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ